วันนี้ทำ เส้นก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเส้นใหญ่ รู้สึกว่าสวยงามดีวันนี้ ทำเป็นครั้งที่3ก็ ดูตาม YouTube ที่คนอื่นเขาทำนะครับ ใช้แป้งมันสำปะหลัง กับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน ส่วนเท่ากัน แล้วก็ใส่น้ำเย็น น้ำร้อน ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำมันพืช ผสมคนๆกัน แล้วก็ ค้างไว้สัก 30 นาที แล้วก็ เอามา บางคนก็ใช้นึ่ง แต่สำหรับอันนี้เราใช้ ตักใส่กระทะ เทใส่กระทะร้อนๆ แล้วก็ปิดฝา สัก 2-3 นาที แล้วก็ เปิดออก เทใส่ถ้วย มันก็จะเป็นแผ่นๆ ให้มันเย็น ใช้น้ำมันพืชทาข้างบนบ้าง ข้างล่างบ้าง พอเย็นแล้วเราก็ม้วน ม้วน ม้วนเป็นแผ่น โอเค เวลาเรา จะทำก็หั่นแล้วก็ ผัดซีอิ๊วเด็กๆชอบ มันจะนิ่ม นิ่มนุ่ม นุ่มนิ่ม สวัสดีครับ